สวัสดีครับวันนี้เราจะมาซ่อมท่อนะครับ ซ่อมท่อน้ำแตกแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าต้องทำยังไงกันบ้างเห็นดูใน YouTube มานะครับอันดับแรกก็คงต้องไปปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับ หลังจากปิดวาล์วน้ำแล้วเราก็มาทำความสะอาดเช็ดให้แห้งนะครับ เช็ดให้แห้ง
นี่ครูจะให้ถ่ายวิดีโอหรือเปล่าเนี่ย
นะครับ ไปใกล้ๆลูก อ่ะเมื่อเช็ดแล้วนะครับเราก็ไปกี่หาท่อสี่หุ่นอ่ะหกหุ่นนะครับ ผ่าขนาดนี้นะครับแล้วก็ทากาวเลย ไหนอ่ะ ทากาวเลยนะครับ ทากาว เสร็จแล้ว เราก็ปิดไปเลยนะครับ แค่นี้ครับดูที่ว่ามันจะได้ผลไหมนะครับ ก็ นะครับแบบนี้นะครับ ว่าจะได้ผลแค่ไหนเดี๋ยวลองมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดวาล์วน้ำก่อน ครับนี่เปิดวาล์วน้ำแล้วนะครับก็ ใช้ได้ครับน้ำไม่ไหลนะครับ รอดูอีกสองวัน ขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูลดีๆใน YouTube ครับ